สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นะครับพระหลวงพ่อทวดนะครับ มาใหม่นะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับผม องค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้ นะครับ พิมพ์ใหญ่ A นะครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่ A นะครับ ปี 2541 นะครับ ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ รุ่นกฐินปี 2541 นะครับ เป็นพิมพ์โบราณนะครับ พิมพ์ใหญ่ A องค์นี้นะครับเป็นเนื้อสัตตะโลหะนะครับผม สัตตะโลหะนะครับ สัตตะโลหะแปลว่าโลหะ7ชนิดนะครับ นวะแปลว่านะครับ9นะครับ อันนี้เป็นสัตตะโลหะ รุ่นนี้เนี่ยนะครับพิมพ์พระเนี่ยที่เห็นเป็นโบราณโบราณแบบนี้นะครับ เขาถอดพิมพ์นะครับมาจาก เตารีดปี 05 นะครับผม แล้วก็รุ่นนี้นะครับมีความพิเศษคือนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับคือหล่อด้วยดินไทยแบบโบราณนะครับ หล่อแบบโบราณนะครับ ปี 05 เลยนะครับ ก็จะมีลักษณะ เหมือนปี 05 มากๆนะครับผม นี่นะครับ ท่านอาจารย์นองนะครับเป็นเจ้าพิธีนะครับในการ ปลุกเสกนะครับพระรุ่นนี้นะครับผม ถือว่าเป็นเตารีดยอดนิยมนะครับของ วัดช้างให้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ พระรุ่นนี้นะครับเขาจะสร้างอยู่ด้วยกันนะครับ คือ มีอยู่พิมพ์เดียวนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ A แบบนี้เท่านั้นนะครับ มีอยู่2เนื้อนะครับ2เนื้อเนี่ยก็คือเนื้อสัตตะโลหะนะครับผมแล้วก็เนื้อทองระฆังเก่านะครับ อันนี้เป็นเนื้อสัตตะโลหะสร้าง799องค์นะครับผม ส่วนเนื้อทองระฆัง999องค์นะครับ799องค์เนี่ยก็ถือว่านะครับน้อยมากๆนะครับผม ถือว่าน้อยมากนะครับ แล้วเป็นพระหล่อโบราณซะด้วยนะครับ จะมีนะครับ ความต่างนะครับถ้าไม่มีโค้ดตัวทอทหารเนี่ย อันนี้เขาจะตอกโค้ดทอทหารนะครับกฐิน41เนี่ย ถ้าไม่ตอกโค้ดทอทหารเนี่ย แฝนเลี่ยมทองเนี่ยเหมือนปี05เลยนะครับ จะมีคราบดินนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ คราบดิน นี่นะครับ มีคราบดินนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าพระ หล่อโบราณนะครับผมเนี่ยมีคราบดินแห้งๆแข็งๆเลยนะครับ อยู่ตรงใบหูนี่ก็เต็มเลยนะครับ คลาสสิกมากนะครับผม ด้านข้างนะครับก็จะแต่งด้วยตะไบนะครับผม รุ่นนี้แต่งโหดๆเหมือนปี05เลยนะครับ นี่นะครับส่วนที่ไม่โดนแต่งก็จะมีคราบเบ้านะครับผมที่เป็นดำๆแบบนี้นะครับ ส่วนที่ โดนแต่งไปเนี่ยก็จะเข้มข้นเลยนะครับสตะโลหะนะครับผม เผื่อใครนะครับพี่ๆท่านใดนะครับชอบพระหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับก็เข้มข้นนะครับ คราบเบ้าโหดๆเลยนะครับ พระหล่อโบราณเนี่ยเราต้องดูให้ผิวออกเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับผมไม่ใช่ผิว เรียบๆมันๆนะครับต้องดูให้เป็นผิวแบบนี้นะครับคือพระแบบทรายๆผิวแบบว่า ขรุขระขรุขระนะครับผมคราบดินคราบเบ้านะครับแบบนี้นะครับเขาเรียกพระ หล่อโบราณนะครับผม พระปี05 08แบบนี้นะครับจะเป็นพระ หล่อโบราณนะครับเนี่ยมีดินอยู่ตามตานะครับตามซอกต่างๆนะครับผม แล้วก็องค์นี้จมูกเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับมาตั้งแต่ต้นนะครับผม ส่วนมากนะครับพระรุ่นนี้เขาจะไม่จมูกแหลมเบี้ยวนะครับ พิมพ์พระที่เขาทอดมานะครับเป็นแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นพระก็จะออกมา เป็นทรงนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นพระหล่อช่อนะครับ799องค์เนี่ยก็แต่งแบบนี้นะครับผม จะมีเอียงซ้ายเอียงขวาตรงอะไรอย่างนี้นะครับ หล่อช่อการช่อนะครับ มีรอยแต่งนะครับมาดูที่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังองค์นี้เนี่ยข้างล่างนะครับตอกเลข run number ประจำองค์นะครับองค์นี้เลขนะครับ617นะครับเป็นเลขไทย นี่นะครับเป็นเลขไทย แล้วก็มีโค้ดคำว่าวัดช้างให้แล้วก็มีโค้ดช้างนะครับผม มีโค้ดช้างนะครับ แล้วก็มีโค้ดนะนะครับผม ส่วนเนื้อทองระฆังเนี่ย ซึ่งสร้าง พร้อมกันเหมือนกันเนี่ยนะครับเนื้อทองระฆังเนี่ย โค้ดตรงนี้จะเป็นรูประฆังคว่ำนะครับผม ถ้าสัตตะโลหะเนี่ยจะเป็นโค้ดนะแบบนี้นะครับ พระหล่อโบราณแบบนี้เนี่ยถือว่าสวยแล้วนะครับผม นี่ก็จะมีคราบเบ้านะครับผมเห็นไหมครับคราบเบ้าคราบผิวไฟแห้งๆกังๆเลยนะครับ ต้องดูให้ได้แบบนี้นะครับพระหล่อโบราณ แล้วก็มา แต่งตรงช่วงด้านล่างนี่ก็นะครับ มีรอยแต่งนะครับ คลาสสิกดีนะครับผม ถ้าใครชอบแนวคลาสสิกนะครับโค้ดก็มีตอกด้วยกันทั้งหมด5ชุดนะครับโค้ดเลขวัดช้างให้ช้าง แล้วก็แยกระหว่างทองระฆังกับ สตัดโลหะนะครับแล้วก็มีทอทหารนะครับที่ด้านหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมนะครับก็ สภาพสวยนะครับผมองค์นี้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับผมองค์นี้ไม่มีกล่องนะครับองค์นี้ไม่มีกล่อง แต่ประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับทุกองค์นะครับ ก็ถ้าชอบองค์นี้นะครับก็โทรมาบอกว่าเตารีดใหญ่ A นะครับเนื้อสตะโลหะ เลข617นะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาทนะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับผม ถ้าเป็นเตารีด05เนี่ย 300,000 นะครับผม 300,000 ต้องมีนะครับ ผิวดีๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเตารีดนะครับใน ยุคอาจารย์นองนะครับผม ก็เอาไว้ใช้แทนกันได้นะครับผม พิมพ์เดียวกันเลยนะครับหล่อแบบเดียวกันด้วยนะครับ แต่เตารีด05เนี่ย เขาไม่ตอกโค้ดแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็ตอกโค้ดนะครับ ซึ่งรู้ว่าเป็น ยุคของอาจารย์นองนะครับแล้วก็ รุ่นนี้นะครับมีในสารบบอย่างแน่นอนนะครับมีหลักฐานการสร้างชัดเจนนะครับว่าสัตตะเนี่ยสร้าง799นะครับแล้วก็ ทองระฆัง999นะครับผม ฟอร์มโหดๆแบบนี้นะครับดินเห็นไหมครับ ช่างเนี่ยเขาจะแต่งแค่พอสมควรนะครับเขาจะมา สะกิดออกแค่พอสมควรนะครับผม จะไม่แบบว่าเอาตะไบถูแดงทั้งองค์นะครับ ก็จะมีความคลาสสิกนะครับ เฉพาะแค่ที่รอยเขี่ยออกนะครับแบบนี้เขาก็ลูดปืดเนี่ยครับออกมานี่ ส่วนที่เหลือๆไว้เนี่ยก็เป็นฟาร์มคลาสสิกนะครับผม พระหล่อดินไทยแบบโบราณปีนะครับปีลึกๆนะครับก็เป็นกรรมวิธีเดียวกันพระแบบนี้เนี่ยจะแพงฝ่าพวกหล่อฉีดธรรมดานะครับผม พวกหล่อฉีดเนี่ยก็จะ มีครับขั้นตอนง่ายกว่าแล้วก็ ต้นทุนที่ถูกฝ่า แบบนี้เนี่ยแพงนะครับต้นทุนแพง มาเทียบกับเตารีดปี39ให้ดูนะครับ ก็พิมพ์นะครับขนาดเท่าๆกันนะครับผม เป็นใหญ่ A นะครับเหมือนกันนี่นะครับ ถ้าแบบนี้จะเป็นหล่อโบราณแบบปี72เลยนะครับนี่เป็นคันธาราชนครปฐมปี2472นะครับนี่ก็เป็น พระหล่อโบราณเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณเนี่ยผิวเขาจะไม่เรียบนะครับเป็นทรายๆนะครับแยกแยะให้ออกนะครับผม นี่ก็เป็นหล่อโบราณนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ข้างหลังนะครับการแต่ง นะครับ ถ้าแบบนี้นี่จะเป็นหล่อโบราณปี39นะครับ หล่อโบราณปี39เนี่ยอันนี้สร้าง50องค์นะครับจะมีดิน พบเจอน้อยมากนะครับไม่ถึง60องค์นะครับผม นี่ก็เป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อจะเข้มข้นพิมพ์เนี่ยก็จะปึ๊กเลยนะครับ อันนี้แพงนะครับแบบนี้แพง หล่อโบราณปี39เขาเรียกว่านำเลิกนะครับจะเป็นพระที่แพงนะครับ หลังเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเห็นไหมครับถ้าพระหล่อโบราณ จะมีการแต่งมีคราบผิวไฟคราบเบ้านะครับเห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยจะเป็นหล่อฉีดนะครับผมองค์เลี่ยมเงินเนี่ยจะเป็นหล่อฉีดนะครับ แบบนี้หล่อฉีดนะครับ เนื้อเงิน นี่ก็เป็นนะครับหล่อฉีดเห็นไหมครับ เนื้อเงินหล่อฉีด สัตตะหล่อโบราณนะครับ เผื่อพี่ท่านใดนะครับชอบนะครับแล้วก็ยังไม่มีนะครับผม ก็ น่าสะสมนะครับเข้าคอลเลกชันนะครับถือว่าพระล่ำปึกนะครับผม องค์ประกอบโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยนะครับพอสมควรนะครับ ถ้าชอบใจองค์นี้นะครับ 18,000 บาทโทรนะครับ 0988541366 เชษนะครับ ผมขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องของผมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องผมได้นะครับผม แล้วก็ผมขออนุญาตนะครับจบคลิปนะครับลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ